จอมเทพโอสถตอนที่ 25 การประลอง นี่เจ้ารู้หรือยังเกี่ยวกับที่โหลระดับเหลืองแถมยังเป็นอันดับสุดท้ายไอสวะ Ye Yuan เจ้านั้นได้ทำสัญญาเป็นตายในการประลอง แน่นอนแน่นอน ในตอนนี้ใครๆก็รู้ทั้งนั้น เจ้านั้นเบื่อหน่ายกับชีวิตอยู่แล้ว แต่เรื่องสัญญาความเป็นตาย มันไม่ได้เกิดขึ้นมาตั้ง2 ปีแล้ว นั่นเป็นคนแรกในรอบ2 ปีเชียว นั่นสินั่นสิ รู้สึกว่าการประลองในรอบ2 ปีกับอีก5 เดือนจะเห็นได้ ที่ไม่มีใครกล้าทำสัญญา ก็หลังจากตอนนั้นเลยในสัญญา ครั้งนั้นก็รู้สึกว่าศิษย์พี่หลงแม้จะเป็นศิษย์ระดับเหลือง แต่ก็ยังเอาชนะอีกฝ่ายที่มีพลังเหนือฟ้าตน2ระดับได้ แล้วหลังจากนั้นก็ไม่มีใครกล้าทำสัญญาเป็นตายกันอีก จนมีเจ้านี่แหละที่กล้าในรอบ2 ปี ความจริงแล้ว ตลอดเวลาที่ศิษย์พี่หลงไม่เคยเปิดเผยฝีมือที่แท้จริงออกมา ครั้งล่าสุดจนกระทั่งเกิดขึ้นในการประลองหลังจากที่เขาได้สังหารอีกฝ่ายตรงข้าม เขาก็เลื่อนขึ้นระดับไปเป็นระดับเทวะ จนในที่สุดก็ได้กลายเป็นอันดับหนึ่งของหอต่อสู้กิตติโยชน์ นี่เจ้าคิดว่าเจ้าขยะ Ye Yuan จะมีพลังที่เหนือกว่าตนได้หรือไม่ มีข่าวเกี่ยวกับเขาภายใน2 วันว่าเจ้านั้นได้บรรลุที่เดียวถึง2ระดับไป จากแก่นแท้แห่งปราณระดับหนึ่งไปยังระดับ3ไม่มีทางไม่มีทาง นี่เจ้าเอาขยะนั้นไปเปรียบเทียบกับศิษย์พี่หลงเลยอย่างไร นั่น ในตอนนั้นทุกคนก็คิดว่าศิษย์พี่หลงอ่อนแอ แต่แท้ที่จริงแล้วเขาไม่ได้อ่อนแอ แต่อย่างเจ้านั่นแหละ จะก้าวข้ามถึง2ระดับในวันระยะสั้นๆได้ยังไง เจ้าลืมหรือไม่ว่าเจ้า Ye Yuan นั้นอยู่ในสำนักนี้เพราะเหตุใด พ่อของเขาเป็นถึงเซียนโอสถ และเพียงไม่กี่คนในรัฐนั้น นั่นหมายถึงพ่อของเขาอาจมีโอสถอะไรที่ทำให้ลูกชายก้าวถึง2ระดับได้ แต่การกระทำนั้นเป็นเพียงการพัฒนาที่ว่างเปล่า ดังนั้นการที่พลังต่อสู้จะไปสู้อีกฝ่ายได้ง่าย โฮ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 สงสัยเจ้านั้นอยากตายจริงๆ ตั้งแต่ตอนที่ประลองกับยาพิษกับเฟยย่างปิงในครั้งนั้นแล้ว และผลของมันก็เกือบฆ่าชีวิตเจ้านั้น แต่ก็ยังดีที่มันมีพ่อบังเกิดเกล้าช่วยชีวิตมันทัน ทั้งที่มันรอดมาได้แล้วแท้ๆ แต่ยังอุตส่าห์กลับมาที่สำนักเพื่อตายอีกรอบสอง สงสัยสมองของเจ้านั่นจะถูกยาพิษทำลายไปแล้ว ภายในสำนักดานวูได้แบ่งระดับความแข็งแกร่งออกเป็น4ระดับ ได้แก่ ระดับเทวะ ระดับปฐพี ระดับดำ และระดับเหลือง ซึ่งเฟยหยางปิงและ Ye Yuan ต่างอยู่ในระดับเหลืองกันทั้งคู่ ในระดับที่ผู้คนในสำนักมักสนใจมากที่สุดก็คือ ระดับเทวะ ส่วนระดับที่ผู้คนในสำนักต่างให้ความสนใจน้อยที่สุดก็คือระดับเหลือง แม้แต่จะเป็นเช่นนั้นก็ตาม แต่การทำสัญญาเป็นตายของ Ye Yuan และเฟยหยางปิง มันค่อนข้างดึงดูดความสนใจของคนเป็นอย่างมาก จนกลายเป็นข่าวใหญ่ที่รู้จักกันในทั่วสำนักในขณะนี้ แม้ว่าทางสำนักจะยอมรับให้มีการประลองอย่างเงียบๆภายในสำนัก แต่ก็ไม่อนุญาตให้สังหารแต่อย่างใด และเคยมีกรณีที่ศิษย์คนหนึ่งจากตระกูลชั้นสูงได้สังหารบางคนในสำนักดานวู จนท้ายที่สุดศิษย์คนนั้นก็ได้ถูกลงโทษอย่างรุนแรง โดยสำนักแม้จะมาจากตระกูลชั้นสูงก็ตาม แต่คนพวกนั้นก็ไม่กล้ามาขัดขวางทางสำนักแต่อย่างใด ทว่าสัญญาความเป็นตายนั้นแตกต่างออกไป ไม่ว่าจะเป็นทางสำนักหรืออาจารย์ ก็ไม่มีสิทธิ์มาช่วย ไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นหรือตาย ในสำนักดานวู ทุกคนรู้ดีว่าอันดับหนึ่งแห่งหอเกียรติยศ นั่นก็คือหลงถัง แต่ไม่มีใครรู้ว่า Ye Yuan คืออันดับสุดท้าย แต่เมื่อเรื่องสัญญาความเป็นตายได้กระจายออกไป ชื่อ Ye Yuan ก็ได้แพร่ออกไปอย่างรวดเร็วเช่นกัน เรียกได้ว่ากลายเป็นเรื่องใหญ่ๆ พอๆกับระดับหลงถังเลยก็ไม่ผิด แน่นอนว่าผู้คนที่เคยพูดเรื่องนี้ ส่วนใหญ่ก็มักหัวเราะเยาะเย้ยในสิ่งที่สิ้นคิดของ Ye Yuan การพัฒนาที่รวดเร็วเกินไปของ Ye Yuan คือจุดสนใจของผู้คน แต่ก็ไม่มีใครเลยสักคนที่ว่า Ye Yuan จะพัฒนาด้วยตนเอง ทุกคนต่างคิดว่าเป็นเพราะเย่หานที่ใช้โอสถอะไรบางอย่างช่วยลูกของตนให้ก้าวมายังระดับ3 ดังนั้นข้อสรุปที่ได้จากผู้คนเหล่านี้คือสมองของ Ye Yuan นั้นคงเสียหายหนัก จนทำให้เสียสติและวิ่งหาความตายเองแบบนี้ ขณะที่สองคนกำลังคุยกัน ก็ได้มีเสียงแทรกเข้ามา เอ๋ ดูนั่น Ye Yuan ไม่ใช่หรือ หือ เจ้านั่นคนเสียสติหรือ
จะว่าไปการประลองจะเกิดขึ้นในอีก3 วันข้างหน้า เจ้านั่นกำลังไปไหนกัน แทนที่จะไปเตรียมตัวให้พร้อม เจ้านั่นรู้สึกสิ้นหวังในตอนนี้ ก็สมควรแล้วทั้งที่อยู่อันดับโหล่แท้ๆแต่ไม่เจียมตัวไปท้าประลองคนที่เหนือฝ่า ข้าได้ยินว่าเฟยหยางปิงมีอายุมากกว่าถึง2 ปี แถมยังอยู่ในระดับ10ในระดับเหลืองอีก
ฮึฮึฮึดูเป๊กๆไปเฮ ทางที่เจ้านั่นจะมุ่งหน้าไป มันเหมือนหอพระคัมภีร์
บางทีเจ้านั่นอาจไม่มีทางเลือกที่จะไปจนเลือกต้องไปพึ่งหอพระพุทธองค์ ฮ่าฮ่าฮ่าถึงขนาดนั้นต้องไปเกาะขาพุทธองค์เลยเหรอเฮ้ยเจ้านั่นหยุดโดยใครกัน นั่นมันรู้สึกว่าจะชื่อหวังหยวน เฮ้ยเขาเพิ่งได้เลื่อนไประดับปฐพีไม่ใช่หรือ
โอ้โห ดูนางคนนั้นสิ ที่อยู่ข้างๆวังหยวนน่ะนายมันเทพีดอยจุติโดยแท้ เหลียวเลยสวยของข้า หากได้คุยกับนางสักคำก่อนตาย คงจะมีความสุขมากๆ สีหน้าจะออกไปเยอะแล้ว แต่ลีลอนสวยช่างน่างดงามจริงๆ
Ye Yuan มุ่งไปข้างหน้าหอพระคัมภีร์ Ye Yuan ในอดีตทำให้เขาในตอนนี้ตะลึงเป็นอย่างมาก เนื่องจากความทรงจำในหอชั้นเรียนของเขานั้นมีน้อยมาก แถมข้อมูลเหล่านั้นยังใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้เลย ดังนั้น Ye Yuan จึงต้องบรรลุวรยุทธ์ต่อสู้มาเพื่อจะใช้ในสถานการณ์ตอนนี้ Ye Yuan ไม่มีวรยุทธ์ต่อสู้ใดๆติดไม้ติดมือมาเลยจริงๆ แล้วตัวเขาในอดีตก็ไม่สมควรจะก้าวมายังอาณาจักรแก่นแท้แห่งลมปราณได้อีกด้วย พวกวรยุทธ์การต่อสู้ระดับแก่นแท้แห่งลมปราณนั้นไม่เคยมีผ่านตาเขาเลยหรือไง แต่จู่ๆ Ye Yuan ก็พลันหยุดชะงักขึ้นมาในทันที เขาไม่คิดเลยว่าจะได้เจอคนอย่างหวังหยวนในระหว่างทางไปหอพระคัมภีร์ ดูเหมือนว่าหวังหยวนจะตั้งใจมารออยู่แล้ว โดยผู้หญิงที่ยืนอยู่ข้างๆเขาคือหลิวหลัวซุย และสำหรับ Ye Yuan นั้นนางก็ไม่ใช่คนแปลกหน้าอะไร นางยังเป็นต้นเหตุที่ทำให้ในอีกไม่กี่วันต่อมา ต้องมีการจัดการแข่งขันยาพิษกับเฟยหยางปิงขึ้นมาในตอนนั้น อ้าวช่างบังเอิญจริงๆ ไม่คิดเลยว่าจะเจอหน้านายน้อยเย่ที่นี่ เจ้ารีบวิ่งไปไหนหรือ นี่เจ้ากลับชาติมาเกิดหรือไง ใบหน้าหวังหยวนเต็มไปด้วยรอยยิ้ม แต่วี่แววของเขาก็ราวกับกำลังมองคนตาย Ye Yuan ระเบิดเสียงหัวเราะออกมาต่อหน้าหวังหยวนในทันที หวังหยวนมั่นใจเป็นอย่างมากว่า Ye Yuan จะได้ตายจริงๆแน่นอนในการประลองครั้งนี้ ดังนั้นเขาจึงมาพบล่วงหน้าเพื่อจะเยาะเย้ย Ye Yuan หลังจากการประลอง Ye Yuan คงได้ตายไปแล้ว ดังนั้นเขาจะหาความสุขได้จากที่ไหนอีกล่ะ หลังจากนี้ เมื่อมองท่าทีของหวังหยวน Ye Yuan ก็จึงหยุดแล้วก็พูดด้วยรอยยิ้มว่า ถูกต้องแล้วที่ข้ากลับมาเกิดในชาตินี้ก็เพื่อส่งเจ้าให้เกิดใหม่ไงล่ะ
เมื่อหวังหยวนได้ยินเช่นนั้น เขาก็ระเบิดเสียงหัวเราะออกมาทันที ฮะ อะไรนะ เจ้าจะมาส่งข้าไปเกิดใหม่ ฮ่าฮ่าฮ่า ข้าก็ยังยืนอยู่ตรงนี้แท้ๆ ยังจะกล้าพูดไม่อายฟ้าไม่อายดิน แม้เจ้าจะสำเร็จในระดับ3โดยวิธีขี้ขลาดเช่นนี้ แต่ ก็ยังมากล้าท้าทายข้าอีกงั้นหรือ หลิวหลัวซุยที่อยู่ข้างๆ ยกมือขึ้นมาปิดปากและหัวเราะ Ye Yuan ด้วยความดูถูก นางหัวเราะเพราะได้ยินคำพูดที่เพ้อเจ้อของ Ye Yuan ไปเมื่อสักครู่ ทุกการกระทำของหลิวหลัวซุยนั้นมีเสน่ห์และดึงดูดผู้ชายเป็นอย่างมาก ชายทุกคนในสำนักไม่อาจปฏิเสธได้เลยว่า ทุกๆคนก็มีการหมายปองนางทั้งนั้น หากจิตใจไม่แข็งแกร่งพอก็มิอาจทนต่อเสน่ห์ของนางได้อีก และ ไม่ต้องพูดถึงเลยว่า Ye Yuan ในอดีตเขาได้กลายเป็นเพียงคนโง่และจิตใจอ่อนแอคนหนึ่ง ดังนั้นเขาในอดีตจึงทนต่อเสน่ห์ของนางได้อย่างไรล่ะ เมื่อย้อนกลับไปหลิวหลัวซุยเคยอยู่ข้างๆเขามาโดยตลอด แต่พฤติกรรมที่แย่ทำให้นางอยู่กับเขาได้ไม่นาน และในตอนนั้น Ye Yuan ก็เศร้าจนไม่อาจจะกินไม่อาจจะนอนได้ แต่เขาก็ไม่ยอมแพ้ตามง้อคืนดีหลังจากนั้นนางก็ใช้กลอุบายเล็กๆน้อยๆจนทำให้ Ye Yuan หลงกลเสน่ห์ของนาง จนโงหัวไม่ขึ้น และนั่น คือสาเหตุที่ทำให้ Ye Yuan ในอดีตได้ตายลงอีก ท่านพี่หวัง ดูเจ้านี่สิ แม้ว่าเขาจะเป็นคนที่น่าสนใจ แต่ ก็แสดงให้เห็นแล้วว่า เขาก็แค่คนน่าสังเวชคนหนึ่ง แถมยังมีหน้ามาขอคืนดีอีก อย่างกับคางคกที่ตามจีผงไม่ผิด ทั้งๆที่เขาอ่อนแอขนาดนี้ ยังจะหาเรื่องเข้าตัวเองอีก เรื่องการประลองก็ยังไม่พอ เขายังพูดจาท้าทายท่านอีก ไม่คิดเลย ว่ามันจะน่าตลกหรือ หลิวหลัวซุย นางนี่ช่างงดงาม ดังดอกไม้ แต่คำพูดของนางล้วนเปี่ยมไปด้วยวาจาที่แสนดูถูก Ye Yuan อย่างยิ่งยวด เพื่อที่จะให้ Ye Yuan ในอดีตหลงนางหัวปักหัวปำตลอดมา นางจึงเสแสร้งว่านางอ่อนแอและน่าสงสาร แต่เมื่อนางรู้ว่า Ye Yuan กำลังต่อสู้กับเฟยหยางปิง เขาก็ต้องถูกฆ่าอย่างแน่นอน ดังนั้นนางจึงไม่จำเป็นต้องเสแสร้งทำตัวดี Ye Yuan อีกต่อไป แววตาของนางที่มองไปยัง Ye Yuan นั้นก็เต็มไปด้วยความดูถูก และในใจของนางก็เบื่อผู้ชายที่แสนเวทนาคนนี้เต็มทนแล้ว ตอนที่ 26 ดั่งธาตุอากาศ ในตอนนี้การที่หลิวหลัวซุยและหวังหยวนอยู่ด้วยกันแบบนี้ เห็นได้ชัดแล้วว่าพวกเขาพยายามจะสื่ออะไร ก่อนหน้านี้มีเพียงไม่กี่คนรู้ว่าเทพธิดาระดับปฐพีนางนี้ได้มีความสัมพันธ์อะไรบางอย่างกับหวังหยวน การที่หลิวหลัวซุยมาอยู่ที่นี่ด้วยเพราะว่า หวังหยวนจะต้องการย่ำยีศักดิ์ศรีของ Ye Yuan และแสดงให้ประจักษ์ว่าในท้ายที่สุด การถูกคู่แข่งของตนขโมยคนรักไป เขากำลังมองไปข้างหน้า มองใบหน้าของคนผู้ที่ดูถูกศักดิ์ศรีจนไม่เหลือชิ้นดีอย่าง Ye Yuan ว่าจะทำหน้าอย่างไร ฮึๆ คงเศร้าใจมากละสิ ที่ถูกคนที่เกลียดที่สุดขโมยคนรักไปแบบนี้ แต่ปฏิกิริยาการตอบสนองของ Ye Yuan กลับทำให้หวังหยวนรู้สึกผิดหวังเป็นอย่างยิ่ง เพราะสีหน้าและท่าทีของ Ye Yuan มิได้แสดงถึงความรู้สึกใดๆออกมาเลยแม้แต่น้อย ตั้งแต่ต้นจนจบ Ye Yuan ไม่เคยแม้แต่จะหันมามองสนใจหลิวหลัวซุยเลยสักนิด นี่ทำกับว่านางเป็นเหมือนธาตุอากาศไร้ตัวตน การแสดงออกแบบนี้ Ye Yuan มันทำให้หลิวหลัวซุยโกรธมาก ที่เขาทำไม่สนใจคำพูดของนางเลย หลิวหลัวซุยค่อนข้างมั่นใจกับเสน่ห์ที่ตนมี หลังจากที่ได้ยินนางกล่าว Ye Yuan ควรจะคอยตามนางสิ แต่นี่มันอะไร แม้แต่น้ำตาสักหยดยังไม่มี หากเป็น Ye Yuan ในอดีตมาได้ยินแบบนี้ เขาคงสูญเสียตนเองไปแล้ว แต่ช่างน่าผิดหวังที่ในตอนนี้เขาไม่ใช่ Ye Yuan ดังที่ผ่านมา ด้วยสถานะที่เป็นถึงจักรพรรดิโอสถในอดีต เขาย่อมมีสาวงามมากมายเข้ามารายล้อมโดยไม่หยุดหย่อน ดังนั้นกับสาวงามเพียงแค่คนเดียวจะทำอะไรได้ ไม่มีทางเลยที่ลูกไม้ต่ำช้าแบบนี้ของนางจะมาหลอกล่อ Ye Yuan คนในปัจจุบันนี้ได้ Ye Yuan กล่าวด้วยสีหน้าพร้อมกับน้ำเสียงที่เรียบนิ่งที่ไร้อารมณ์ปนรำคาญ หงงั้นหรือ นี่เจ้าเพ้อเกินไปกระมัง อย่างกับว่าเจ้าดีที่สุด ก็เป็นเพียงแค่แม่ไก่ ดังนั้นเจ้าก็เป็นเพียงแค่แม่ไก่ แต่กล้าเปรียบเทียบตัวเองกับสัตว์ที่สูงส่งอย่างหงส์ได้อย่างไร ทั้งๆที่เจ้าหน้าตางดงามแต่กลับหันมาหลอกล่อผู้ชาย เจ้าคิดว่ามันไม่เสียของไปหน่อยหรือ เจ้าเคยเห็นศิษย์พี่หญิงเฟิงไปทำแบบนี้กับชายอื่นบ้างหรือเปล่า เทพธิดาแต่ละองค์ย่อมเก็บสิ่งที่มีคุณค่าที่สุดของตัวนางเอาไว้ แต่ดูเหมือนสิ่งสิ่งนั้นจะไม่มีสำหรับเจ้า หลิวหลัวซุยเป็นคนที่ภาคภูมิใจตัวเองเป็นอย่างมาก และภายในสำนักแห่งนี้ก็มีแต่คนชื่นชมนาง และไม่มีใครเลยที่จะเปรียบเทียบนางเป็นแม่ไก่เลยสักคน ในตอนนี้หลิวหลัวซุยโมโหจนคิ้วขมวดแทบขมวดชนกันแล้ว แต่นางก็มิอาจลบล้างวาจาสบประมาทที่ Ye Yuan กล่าวเมื่อสักครู่ได้เลย ที่ว่านำนางไปเปรียบเทียบกับศิษย์พี่หญิงเฟิง ซึ่งแม่นางคนนี้นั้นอยู่เหนือเกินฝ่าที่หลิวหลัวซุยจะเอื้อมถึงได้ ศิษย์พี่หญิงนามว่าเฟิงฉีหลัว ได้ชื่อว่าเป็นเทพธิดาที่แท้จริงแห่งสำนักดานวู ไม่เพียงแค่ความงดงาม และเสน่ห์ของนางที่เรียกได้ว่าทั้งแผ่นดินคงไม่มีใครที่จะงดงามเท่านางอีกแล้ว แต่เป็นหนึ่งในสามของหอจอมโอสถแห่งเกียรติยศและยังติดอยู่ในหอนักสู้เกียรติยศอีกด้วย ทั้งนางยังมีความแข็งแกร่งไม่น้อยไปฝ่าหลงถัง นางผู้นี้เป็นคนเดียวที่หลัวหลิวซุยไม่อาจเทียบเคียงได้เลยแม้แต่น้อย เฟิงฉีหลัวนั้นไม่เคยสนใจชายใดเลยสักคน ซึ่งแตกต่างกับหลิวหลัวซุย และนางยังได้รับฉายาว่าดอกไม้น้ำแข็งแห่งสำนักดานวู เฮ้ ข้าจะให้เฟยหยางปิงดูแลเจ้าเป็นอย่างดีในการประลอง ในความคิดของหลิวหลัวซุย คิดว่าหาใช่ Ye Yuan ไม่ได้สนใจนาง แต่เป็นเพราะเขาคงกำลังควบคุมอารมณ์ของตน หลังจากรู้เรื่องทั้งหมด ฮ่าฮ่า พวกเจ้าทั้งคู่ไม่ต้องเป็นห่วงไป แล้วมีธุระอะไรหรือไม่ หากไม่มีธุระอะไรแล้วข้าขอลา หลังจากพูดเสร็จ Ye Yuan ก็เดินจากไป ใครอนุญาตให้เจ้าไป ใบหน้าและเสียงของหวังหยวนดุดันขึ้นพร้อมใช้มือของตนฟ้าแขนของ Ye Yuan อย่างรวดเร็ว แต่สิ่งที่เขาฟ้าไปไม่เพียงแต่แค่อากาศเท่านั้น แม้แต่ชายเสื้อของ Ye Yuan ก็ไม่อาจสัมผัสได้ พวกเขาทั้งคู่โผงตาโตมองไปยัง Ye Yuan ด้วยความประหลาดใจไฉน Ye Yuan ในตอนนี้อยู่ห่างจากพวกเขาไปหลายสิบก้าวทั้งๆที่เพิ่งเดินออกไป ยามเห็นปฏิกิริยาทั้งสอง Ye Yuan โบกมือลาทั้งคู่และหันเดินหน้าต่อไป สีหน้าของหวังหยวนเปี่ยมด้วยความโกรธก่อนที่จะนึกอะไรออก ทันใดนั้น เขาก็สีหน้าซีดขึ้นมา บ้าน่านี่มันก้าวพริบตา หวังหยวนอุทานมาพร้อมกับความสงสัย ใช่แล้ว นั่นคือก้าวพริบตา หลิวหลัวซุยขมวดคิ้วขึ้นมาทันที นางเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้าอย่างชัดเจน และตะลึงงันต่อการเคลื่อนไหวของ Ye Yuan ขึ้นมาเมื่อสักครู่เป็นอย่างมาก ในความคิดของข้า คิดว่ายังพอเป็นไปได้ทว่าเขาเป็นเพียงระดับ3แต่ไฉนก้าวพริบตาถึงดูทรงพลังขนาดนี้ หรือว่าเขาจะใช้ก้าวพริบตานั้นหลบหนีและลอบสังหารมาได้ หลิวหลัวซุยนึกคิดได้ทันที เมื่อเห็นก้าวพริบตาของ Ye Yuan ในอดีตนางรู้จัก Ye Yuan เป็นอย่างดี และในสายตาของนาง Ye Yuan ก็แค่คนไร้ประโยชน์คนหนึ่ง คำพูดของศิษย์น้องหลิวก็ดูมีเหตุผล แต่ข้าสงสัยว่าเจ้านั่นฝึกวิทยายุทธ์ก้าวพริบตาตั้งแต่เมื่อใดกัน ถึงจะเป็นแบบนั้น เจ้านั่นก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเจ้าหยางปิงนั่นหรอกจริงไหม หวังหยวนแข่งขันชิงชันดีเด่นกับ Ye Yuan มาตั้งแต่เด็กๆ ดังนั้นเขาจึงรู้จัก Ye Yuan มากที่สุดหลังจากที่เขาได้ยินเช่นนี้ หลิวหลัวซุยก็รู้สึกดีขึ้น ท่านพี่หวาง ท่านกำลังตกใจเพราะว่าก้าวพริบตาของ Ye Yuan งั้นหรือ เจ้านั่นคงไปเรียนรู้ก้าวพริบตามาโดยบังเอิญเท่านั้นแหละ อย่างมากเจ้านั่นก็มีดีแค่นั้น มิเช่นนั้นคงไม่หนีจากพวกนี้มาได้หรอก ปัจจุบันเจ้านั่นเพียงเหิมเกริม คิดประมาทเท่านั้น แถมเมื่อสักครู่ท่านเองก็ยังไม่ได้เอาจริงเลยสักนิด เจ้านั่นหนีเราไปได้ แม้จะใช้ก้าวพริบตาได้ แต่มันก็แค่ขั้นริเริ่มเท่านั้นแหละ นอกจากนี้มันยังเป็นเพียงวรยุทธ์ระดับหนึ่งขั้นกลาง อีกไม่นานเจ้านั่นก็ถูกฆ่าแล้ว จากนั้นนางก็ได้เดินหายไปพร้อมกับความสงสัยและความประหลาดใจที่ตราตรึงเล็กน้อย แต่ปฏิกิริยาท่าทางของนางก็กลับได้เป็นเทพธิดาที่งดงามอีกครั้ง จนบัดนี้หวังหยวนไม่เคยใช้พลังของตนเต็มที่เต็มกำลังเลยสักครั้ง แต่ในตอนฟ้าแขนของ Ye Yuan เขาใช้พลังมากเกิน7จาก10ส่วน ทว่า Ye Yuan ยังสามารถหลบได้ แต่ความแข็งแกร่งยังเป็นกุญแจสำคัญที่นำไปสู่ชัยชนะ และวรยุทธ์การเคลื่อนที่เป็นเพียงส่วนประกอบเล็กน้อยเท่านั้น และสิ่งที่หลิวหลัวซุยกล่าวก็ถูกต้อง เพราะก้าวพริบตามันไม่ทรงพลังมาก มากพอที่จะให้ Ye Yuan ชนะได้ ดังนั้นเขาจึงไปค้นหาวรยุทธ์ต่างๆ เพื่อที่จะมาตอบโต้กับสถานการณ์เช่นนี้ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้มันทำให้หวังหยวนได้ตระหนักถึงอะไรบางอย่าง และเขาก็ได้รีบกลับไปเตือนเฟยหยางปิง เพื่อจะไม่ให้เจ้านั่นประมาทคู่ต่อสู้นี้ ความคิดของศิษย์น้องหลิวช่างเฉียบขาด ในครานี้ข้าจะไม่ปล่อยเจ้านั่นให้รอดไปได้อีก ดูเหมือนว่าข้าต้องเตรียมไม้เด็ดกับเจ้าเฟยหยางปิงสักหน่อย หลังจากที่ Ye Yuan หลุดออกมาจากสองคนนั้นได้ เขาก็เดินตรงไปยังหอพระคัมภีร์ Ye Yuan กังวลเล็กน้อย เขาไม่ต้องการที่จะเปิดเผยก้าวพริบตาต่อหน้าใครทั้งนั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับสองคนนั้น แต่นี่กลับเป็นเหตุการณ์ที่ช่วยไม่ได้ ได้แต่ใช้วรยุทธ์ที่แข็งแกร่งที่สุดก็เพื่อหลบหนีออกมา แต่ก็ยังดีที่ไม่ใช้วรยุทธ์ที่แข็งแกร่งที่สุดอีกท่าหนึ่งอย่างดัชนีจิตเทพ เพราะหากเขาได้ใช้ดัชนีจิตเทพต่อหน้าคนพวกนี้แล้วก็ มันจะกลายเป็นปัญหาใหญ่อย่างยิ่งแน่นอน ดังนั้นเขาจึงต้องมาที่หอพระคัมภีร์ เพื่อจะค้นหาวรยุทธ์อื่นๆมาใช้ในการต่อสู้ คัมภีร์วรยุทธ์ในที่นี้มันไม่ได้มีวรยุทธ์ลับอันทรงพลังแต่อย่างใด แต่แน่นอนว่ามันไม่มีทางเลยที่วรยุทธ์ลับเหล่านั้นจะถูกเปิดเผยออกมาสู่สาธารณชนได้ แต่สำหรับ Ye Yuan แล้ว วรยุทธ์ที่อยู่ในที่นี้ก็เพียงพอแล้ว ศิษย์พี่อาวุโส ข้าต้องการจะไปยังหอพระคัมภีร์ เพื่อที่จะเรียนรู้วรยุทธ์1 ถึง 2 ชนิด Ye Yuan เอ่ยขอพร้อมกับยื่นตราสัญลักษณ์ประจำตัวให้กับศิษย์พี่คนหนึ่งที่กำลังปฏิบัติหน้าที่ ศิษย์พี่คนนี้มีนามว่า จูซุนหยาง และเขาอยู่ในระดับปฐพี เมื่อเห็นตราประจำที่แสดงว่าอยู่ในระดับเหลือง เขาก็มองดูหมิ่นในทันที ตราสัญลักษณ์ถูกออกแบบมาสร้างโดยสำนักดานวู ซึ่งมันคือตราสัญลักษณ์ตัวแทนของคนคนนั้น ตราบที่สามารถตรวจสอบได้ก็จะรู้ทันทีว่าเป็นของใคร Ye Yuan จูซุนหยางรู้สึกคุ้นๆชื่อเหมือนกับเคยได้ยินจากที่ไหน หลังจากที่คุ้นชื่อไปครู่หนึ่ง เขาก็นึกขึ้นมาได้พร้อมถามไปว่า เจ้าคืออันดับสุดท้ายแห่งสำนักหรือไม่ Ye Yuan ยิ้มพร้อมตอบว่า หากไม่มีชื่อซ้ำก็คงข้านี่แหละ Ye Yuan ไม่เคยสนใจหรือใส่ใจในเรื่องอันดับสุดท้ายอย่างที่เคยเป็นมาก่อน เมื่อได้ยินดังนั้น จูซุนหยางก็เริ่มจะสนใจเขาขึ้นมาทันที เจ้าคงรักสำนักนี้มากสินะ เลือกที่จะมาที่นี่เป็นที่สุดท้ายในชีวิตของเจ้านะ เจ้ากล้าทำสัญญาความเป็นตายได้อย่างไรกัน Ye Yuan รู้อยู่แล้วว่าคงหนีเรื่องนี้ไม่พ้น เขาจึงยิ้มและตอบกลับไปว่า คนคนอื่นต่างดูถูกข้ามานับไม่ถ้วน ดังนั้นข้าก็ไม่อาจทำตัวขี้ขลาดได้อีกแล้ว ท่านไม่คิดอย่างนั้นบ้างหรือ ฮ่าฮ่าฮ่า เจ้าก็พูดถูกของเจ้า แต่พลังของเจ้ามัน จูซุนหยางเป็นคนตรงไปตรงมา จึงไม่ค่อยห่วงความรู้สึกของคนอื่นสักเท่าไหร่ ฮ่าฮ่าฮ่า เพราะเช่นนั้นข้าจึงมาที่นี่เพื่อหาวายุที่ใช้ต่อกรนี้ล่ะ แม้จะไม่อาจจะช่วยอะไรได้ แต่ท้ายที่สุดแล้วมันก็คือความหวังสุดท้ายของข้า อย่างน้อยข้าก็หวังว่าท่านคงจะเข้าใจ ยามนี้เพิ่งจะตระหนักได้ว่าที่ผ่านมาละเลยการฝึกฝนมาตลอด การฝึกฝนที่ดีย่อมนำไปสู่อนาคตที่ดีเสมอ แม้ว่าข้าจะไม่สามารถแก้ไขอะไรในอดีตได้ แต่อย่างน้อยข้าก็สามารถทำอะไรสักอย่างกับอนาคตได้ แม้จะเป็นเพียงแค่3วันก็ตามทีเถอะ อย่างน้อยก็ยังดีกว่าไม่ทำอะไรเลย ท่านว่าถูกหรือไม่ จูซุนหยางลุกขึ้นทันทีที่ได้ยินและเขาก็ยิ้มให้ Ye Yuan พร้อมประกาศว่า
เจ้านี่น่าสนใจจริงๆ ช่างต่างไปจากที่ในข่าวลือลิบลับ เจ้ามีเวลาหนึ่งชั่วยามในการใช้หอคัมภีร์แห่งนี้
ขอบคุณท่านมากท่านพี่ชาย จูซุนหยางยกกำปั้นขึ้นมาพร้อมทุบไปที่อกของ Ye Yuan เบาๆพร้อมกล่าวด้วยรอยยิ้มว่า
เมื่อถึงวันประลอง ข้าจะคอยให้กำลังใจเจ้าเอง